สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สรุปเน้นโค้งสุดท้ายเลขคำนวณอาจารย์แก่น พร้อมเลขความฝันนะคะแอดมินเอก็เลยเอามาฝากแฟน FC ทางช่องนะคะสำหรับเลขอาจารย์แก่นเนาะก็ถือว่าคำนวณแม่นนะคะ ก็เข้ามาแล้วหลายงวดนะคะท่านผู้ชมอย่างงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้า 72 นะคะ งวดนี้ก็เลยเอามาฝากแฟน FC นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นตัวเลขที่สรุปแล้วก็เน้นให้แล้วนะคะ มี 6 ชุดนะคะมี 5 6 4 6 2 6 อาจารย์แก่นบอกว่าถ้าติด 7 นะคะ ก็มี 79 70 72 นะคะ แฟน FC ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าเลขคำนวณอาจารย์แก่นนะคะ ถูกใจตรงกับใจหรือเปล่านะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะแอดมินเอก็เป็นแค่สื่อกลางเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้กับแฟน FC เท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาพินิจดูนะคะ ว่าเลขนะคะเข้ากับใจตัวเองถูกใจตรงใจหรือเปล่าก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับแฟน FC เพื่อนๆที่เข้ามานะคะแอดมินเอก็ขอคนละแชร์คนละไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเอเนาะแล้วก็เพื่อนที่เข้ามาแต่ไม่ได้กดติดตามนะคะแอดมินเอก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเอเนาะกดติดตามแล้วนะคะ ก็ไปแตะที่รูปกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเวลาแอดมินเอลงคลิปจะได้ไม่พลาดเนาะมีอะไรดีๆ มันจะได้เตือนบอกเนาะสำหรับเลขความฝันอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็ฝันสั้นๆนะคะ ฝันว่ามีคนแก่นะคะ คนแก่เขียนเลขให้นะคะ บอกให้ไปซื้อเอานะคะ593แล้วก็2ตัวอาจารย์เป็นคนจับให้เองเลยนะคะ9359นะคะ ถามอาจารย์ว่ามั่นใจไหมเลขความฝันอาจารย์ก็บอกว่ามั่นใจเท่ากับเลขคำนวณนะคะ เลขคำนวณอาจารย์มั่นใจมากนะคะแฟน FC ก็เพื่อนๆ FC ก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะสำหรับเลขคำนวณกับเลขความฝันนะคะ ตัวไหนที่ถูกใจก็ลองพิจารณาดูว่าตรงกับใจเราไหมทางช่องก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เนาะ สนับสนุนรัฐบาลนะคะสำหรับเลขคำนวณเลขความฝันก็คือเลข ความฝันเลขคำนวณก็คือเลขความนวณนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ ซื้อก็ขอให้มีสติซื้อตามกำลังที่มีนะคะอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่า เลข ตัวไหนที่มันถูกใจตรงกับใจนะคะอันนี้มันขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาของเราด้วยเนาะ ขอให้เพื่อนๆนะคะโชคดีร่ำรวยปังๆนะคะพรุ่งนี้ขอบคุณ